ก็เพราะตั้งนานกว่าผมจะมาเล่น กว่ามันจะผ่านได้ แต่ขึ้นคำเตือนมาแล้วฮะว่า เน็ตจะหมดวันพรุ่งนี้ ผมก็เลยจะมาทำคลิป Battle Cat ครั้งหนึ่งนะก็เพราะเน็ตก็จะหมดแล้วนะฮะวันพรุ่งนี้เน็ตก็หมดแล้ว โอเคฮะ เข้าไปเล่นกันเลยนะฮะ บาฮามุต ซึ่งผมก็ไปหาเล่นๆมานิดนึงนะฮะ แค่นี้ โอเค ขอตัดตอนนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวจะตัดจัดทีมแมวนะฮะ โอเค ไม่ต้องตัดออกดีกว่า เอา เอาตัวนี้แทนอันนี้ นี่แทนไป โอเค ราคามันขึ้นสูงมากเลยอะ ขึ้นสูงมากๆ โอเค ได้ประมาณนี้นะฮะ ขนาดตัวเริ่มต้นอย่างราคา100อะคิดดู โอเค เริ่มกันเลยฮะ เอาสัก2ด่านนะฮะ เพราะว่าตอนแรกตอนที่ตอนกลางคืนผมทำแค่ด่านเดียว มันแค่3นาทีเอง โอเคนะฮะ ซึ่งเอา Uber มา2ตัวนะฮะ ตัวนี้กับตัวนี้นะฮะ ซึ่งผมเอาตัวราคา 7,000 มาได้ไง ก็เพราะผมอัพตอนนี้ถึง 7,000 ถ้าผมอัพสูงสุดก็ 7,000 กว่าๆ 7,200 อันนี้เลย โอเค ต่อฟาร์มเงิน มันน่าจะง่ายนะฮะ ก็เพราะเป็นด่านแรกๆ แต่ข้อเสียคือพวกมันถึกมาก ตอนแรกด่านที่2ผมใช้แค่2ทีเท่านั้นนะยังจะฆ่าพวกนี้ได้ แต่พอมาถึงตอนนี้5ทีจะตาย โอ้โห ถึกอะไรขนาดนั้น ตีไป ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เพราะมันเป็นด่านเริ่มต้นเฉยๆ มาทำไม่ใช่เพราะอะไร วันพรุ่งนี้เน็ตหมด เรียบร้อย ได้อะไร ได้อะไร ผมไม่สนอะไรทั้งสิ้นได้บัตรมาปุ๊บเปิดเลย อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ ความจริงเรามีอยู่แล้วฮะ แค่เราเพิ่งสุ่มได้ อะไรเป็น XP ดีกว่า ไม่เอา ได้ XP 10,000 กว่า มาอัพ อัพคุ้มกว่า โอเค แล้วก็อีกด่านหนึ่งไปกันเลยนะฮะ ก็มาซื้อที่ไทย ผมจะไปถล่มไทย ไหนไทยจะส่งอะไรมามั่ง อันนี้วัดอะไรนะ จำไม่ได้ หน้าตาคุ้นๆ เขามันจะใช้ตัวฟาร์มตังค์เลยตัวเริ่มต้นเขาจะได้ฟาร์มตังค์เร็วๆ ซึ่งทุกคนยังจำคลิปสั้นของผมได้ปะฮะ นั่นก็คือแบบแมวกวัก ซึ่งแมวจำกัด โคตรกาก กากมากๆ damage เบา ถึงจะแบบฟาร์มเงินได้แต่ damage โคตรเบาเลย แต่มันก็มีความถึกอยู่ แต่ก็ถึกน้อยกว่าตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะคุ้มกว่าแมวกวักนะฮะ ให้คนตีเป็น 10 กว่าที จำไม่ได้อะว่าจะ โอ้ย อะไร มาแค่นี้เหรอ เดี๋ยว เพราะว่าเอาสามด่านเลยเถอะ กาโตเมโต้ ทำไมผมชอบเรียกว่ากาโตเมโต้ ความจริงมันเรียกว่ากามาโตโต้ แต่ผมมักจะเรียกว่ากาโตเมโต้ แปลก ทำไมมันเหมือน ก็ว่าจะเล่นอีกสักด่าน มาเสียกับพลังไม่พอ ก็เอาแค่นี้ก็พอก่อนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละนะฮะ ซึ่งมารีวิวก่อนนะฮะ นั่นก็คือ ตอนนี้มีอูเบอร์หกตัวนะฮะ นั่นก็คือ วินดี แล้วก็ครู แล้วก็เฮวิ แจ็คคู่ชั่วร้าย แล้วก็กระต่ายขาว แล้วก็เครื่องเหวี่ยงเหมียวจอมพลัง แล้วก็เนโกลูกะนะฮะ โอเค ก็มีประมาณอูเบอร์หกตัวนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าคนคนนั้นที่บอกว่า ผมมีอูเบอร์สี่ตัวแต่ใช้เวลามานานมาก ตอนนี้ไม่รู้นะฮะว่ามีกี่ตัวแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะฮะน้องคนนั้น เอ้ย อย่าพูดว่าน้องดีกว่า เพราะว่าผมน่าจะอายุน้อยกว่าเขา โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ บาย